7 ยี่ห้อยางรถไถที่มีขายในเมืองไทยปี 2024 สวัสดีครับ ผมปอนะครับจากช่อง เจพีที นะครับ วันนี้นะเราจะมานับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ 7 ยี่ห้อยางรถไถที่มีขายในเมืองไทยในปี 2024 นะครับ ผมไม่ได้เรียงอันดับนะครับ บอกก่อนว่าผมเรียงอันดับแต่ว่าเป็นแบรนด์ยางนะครับที่มีขายในปัจจุบันนะครับในประเทศไทยเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ยี่ห้อแรกนะครับนั่นก็คือ BKT นะครับ BKT นะครับมาจากประเทศอินเดียนะครับ เนื่องจากว่าประเทศอินเดียเนี่ยมีรถไถเยอะมากๆนะครับทำให้มีบริษัทยางนะครับ เป็นของตัวเองชื่อว่า BKT ทำหลายไซส์มากๆ มีหลายอุตสาหกรรมมากๆนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นไซส์แปลกๆนะ BKT เนี่ยจะเห็นได้มากในปัจจุบันนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบยางยี่ห้อ BKT ก็บอกเรามาได้เลยนะ D-Stone แน่นอนครับยี่ห้อ D-Stone เนี่ย มีมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นยางของไทยนะครับ รวมถึงเขามียางที่หลากหลายนะครับ รวมถึงยางรถไถก็เป็นหนึ่งใน product ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ที่ติดรถมาบางไซส์ก็มีนะครับ รวมถึงยาง 12.4 24 15 30 เขามีหมดเลยนะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะ ยี่ห้อที่ 3 นะครับคือ Super Stone แน่นอนครับ Super Stone เนี่ยเป็นยางมาจากไทยเหมือนกันนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่ามากับพร้อมกับความคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะครับ ไซส์ก็มีหลากหลายนะครับ รวมถึงมีโรงงานในประเทศไทย ดังนั้นนะครับ ถ้าใครมองหาเป็นตัวเลือกเนี่ย Super Stone ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นของยางรถไถนะ ยี่ห้อที่ 4 นะครับ Dunlop Dunlop เนี่ยครับเป็นบริษัทยางนะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนครับแบรนด์นี้ทุกคนเคยเห็นมากันหมดแล้วเนาะตอนนี้เขามาตีตลาดยางเกษตรด้วยนะครับ ซึ่งติดรถในหลาย ๆ แบรนด์ในขนาดไซส์กลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอิเซกิก็ติดนะครับคูโบต้าก็ติดในบางรุ่นนะ ดังนั้นนะครับไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องคุณภาพและราคานะครับ ราคาค่อนข้างเหมาะสมอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Dunlop แบรนด์ดีแบรนด์ดังของญี่ปุ่น อันดับ 5 ยางโอตานิ ยางโอตานินะครับแน่นอนครับชื่อเสียงมันมาอย่างยาวนานนะครับ มาจากประเทศไทยนะครับ Made in Thailand นะครับส่งออกอย่างมากมายมีหลากหลายเบอร์นะครับสำหรับใครท่านใดนะครับ ที่เคยเห็นแบรนด์นี้นะครับไม่ต้องบอกเรื่องคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ว่ายางรุ่นนี้ ยางเบอร์นี้ ยางรถไถแบบนี้ของโอตานิเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครชอบใจโอตานิก็สามารถหาซื้อหากันได้เลยนะ ยี่ห้อที่ 6 นะครับ นั่นก็คือ Apollo Apollo นะครับก็เป็นอีกหนึ่งยางนะครับที่มาทำตลาดในเมืองไทย และเป็นยางของประเทศอินเดียมีหลายไซส์มากๆนะครับ มีเกือบทุกอย่างเลยนะสำหรับใครที่เคยเห็นแบรนด์นี้นะครับก็บอกได้เลยว่าคุณภาพกับราคาที่จ่ายไปเนี่ยต้องเรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับอพอลโลมียางที่มีหลายเบอร์มากๆนะครับสำหรับใครที่หาเบอร์ไซส์ยางที่มันแปลกๆไม่ได้ บางทีอพอลโลอาจจะเป็นคำตอบของคุณนะ ยี่ห้อสุดท้ายนะครับยี่ห้อที่ 7 คือ Firestone Firestone ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เขาผลิตไซส์ยางน้อยมากๆแล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่า Firestone เนี่ย เป็นในพวกยางไซส์ดังพวก 15 30 15 10 15 34 เนี่ยดังมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นยางที่ได้คุณภาพรวมถึงราคาที่สูงที่สุดในตลาดแล้วนะครับ ในประเทศไทยตอนนี้ แต่มาพร้อมกับคุณภาพที่สูงที่สุดเช่นกันนะครับอึดถึกทนนะครับสำหรับตอนนี้นะ ถ้าใครยังมองหาอยู่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ Firestone เนี่ยครับ แทบจะเลิกผลิตแล้วนะครับ ถ้าใครเก็บได้รีบเก็บเลยนะครับสำหรับตอนนี้ถ้ามีสต็อกเก่า หรือซื้อได้รีบซื้อกันเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครนะครับอยากจะสอบถามเราในเรื่องกับราคา หรือไซส์ยางหรือคำปรึกษาต่างๆนะครับ สามารถปรึกษาเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไลน์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับนะอย่าลืมนะเรายินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับสำหรับใครนะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย